สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ E T F ที่โด่งดังและเป็นที่นิยมอันดับต้นๆของโลก นั่นก็คือ Invesco QQQ Trust หรือ QQQ ครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้างแล้ว แต่รู้ไหมครับว่า QQQ ไม่ได้เป็นแค่กองทุนธรรมดา แต่มันคือประตูที่เราจะเข้าไปเป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของโลกกว่าร้อยบริษัทได้ในคราวเดียวครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า QQQ คืออะไร มีข้อดีข้อเสียยังไง และทำไมมันถึงน่าสนใจสำหรับนักลงทุนอย่างเราๆครับ QQQ คือ E T F ที่เป็นเหมือนตัวแทนของตลาดหุ้น Nasdaq ซึ่งเป็นศูนย์รวมของบริษัทที่เน้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีชั้นนำของโลกครับ QQQ จึงเป็นเหมือนการที่เราได้เข้าไปลงทุนในบริษัทที่มีศักยภาพการเติบโตสูงสูงๆได้พร้อมกันครับ มาดูกันก่อนว่า QQQ คือใครครับ QQQ ย่อมาจาก Invesco QQQ Trust ซึ่งเป็นกองทุน E T F ที่มีเป้าหมายง่ายๆครับ ก็คือการพยายามสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนีอ้างอิงของมัน นั่นคือ Nasdaq ร้อย Index ครับ ซึ่งดัชนี Nasdaq ร้อย Index นี้จะประกอบไปด้วย ร้อย บริษัทขนาดใหญ่ ที่ไม่ใช่สถาบันการเงินที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ Nasdaq ครับ โดย QQQ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งก็มีอายุยืนยาวกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ มาดูข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญของกองทุนนี้กันครับ สัญลักษณ์หรือ ticker ของกองทุนคือ QQQ ครับ กองทุนนี้ถือหุ้นอยู่ประมาณ ร้อยเอ็ด ตัวครับ สิ่งที่สำคัญและน่าสนใจคือ นักลงทุนสามารถซื้อขาย QQQ ได้เหมือนกับหุ้นทั่วไป และยังมีคุณสมบัติพิเศษที่นักลงทุนสามารถใช้ Short Selling หรือ Option ในการสร้างกลยุทธ์การลงทุนที่หลากหลายขึ้นได้ด้วยครับ ส่วนค่าใช้จ่ายหรือ expense ratio ของกองทุนนี้ก็ต่ำมากครับ อยู่ที่เพียง ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้น สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ QQQ คือมันมีการกระจุกตัวของภาคส่วนที่ชัดเจนมากครับ กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตการลงทุน ถูกจัดสรรอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีครับ รองลงมาคือสินค้าฟุ่มเฟือยและบริการที่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลือก็กระจายอยู่ในกลุ่มอื่น ๆ เช่น กลุ่มสุขภาพ อุตสาหกรรม โทรคมนาคม เป็นต้น ซึ่งความเข้มข้นในกลุ่มเทคโนโลยีแบบนี้ทำให้ QQQ มีโอกาสในการเติบโตสูง แต่ก็มีความผันผวนสูงตามมาด้วยครับ ถ้ากลุ่มเทคโนโลยีมีปัญหา กองทุน QQQ ก็จะได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นกันครับ หุ้นยักษ์ใหญ่ที่ขับเคลื่อน QQQ เรามาดูกันว่า สิบ อันดับแรกของหุ้นที่อยู่ในกองทุน QQQ มีอะไรบ้าง ซึ่งก็เป็นบริษัทที่เราคุ้นเคยกันดีครับ NVIDIA
NVDA เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต Microsoft MSFT ประมาณ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Apple AAPL ประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Broadcom AVGO ประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Amazon AMZN ประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ Meta Platform Meta ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Netflix NFLX ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์และ Alphabet GOOGL และ GOOG ตามบริษัทแม่ของ Google รวมกันแล้วมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
จะเห็นได้ว่ากองทุนนี้เน้นไปที่หุ้น Mega Cap หรือหุ้นที่มีขนาดใหญ่มากๆ ผลตอบแทนของ QQQ ในอดีตค่อนข้างน่าประทับใจครับ ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา QQQ ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์และนับตั้งแต่ก่อตั้งกองทุนมา ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีปีที่ผลตอบแทนติดลบสูง อย่างในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ติดลบไปถึงลบ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ซึ่งตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นถึงความผันผวนที่สูงของกองทุนนี้ได้เป็นอย่างดี มาดูกันว่าทำไม QQQ ถึงน่าสนใจครับ อ้างอิงดัชนีที่เน้นการเติบโตสูง ดัชนี Nasdaq ร้อย เต็มไปด้วยบริษัทนวัตกรรมและเทคโนโลยีทำให้มีโอกาสเติบโตสูง กระจายความเสี่ยง แม้จะเน้นเทคโนโลยี แต่ก็กระจายการลงทุนใน ร้อย บริษัทชั้นนำ ซึ่งดีกว่าการลงทุนในหุ้นรายตัว ค่าใช้จ่ายต่ำ ด้วยค่า expense ratio เพียง ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ทำให้ QQQ เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับกองทุนที่มีการจัดการเชิงรุก สภาพคล่องสูง ด้วยปริมาณการซื้อขายที่สูงทำให้เราสามารถซื้อขายได้อย่างง่ายดายครับ
แต่ QQQ ก็ไม่ใช่กองทุนที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับ กระจุกตัวในเทคโนโลยีสูง หากกลุ่มเทคโนโลยีมีปัญหา กองทุนจะได้รับผลกระทบมากกว่ากองทุนที่กระจายความเสี่ยงหลากหลายกลุ่ม ไม่ได้มีการจัดการเชิงรุก กองทุนจะไม่ปรับเปลี่ยนพอร์ตเพื่อหลีกเลี่ยงหุ้นที่มีผลงานแย่ๆครับ จะซื้อขายตามการเปลี่ยนแปลงของดัชนีเท่านั้น ความผันผวนสูง ด้วยความเข้มข้นในกลุ่มเทคโนโลยีทำให้ราคาของ QQQ มีแนวโน้มที่จะขึ้นลงแรงกว่าตลาดทั่วไปครับ ความเสี่ยงจากการลงทุนต่างประเทศ QQQ มีการลงทุนในบริษัทที่อยู่ต่างประเทศ เช่นจีน ซึ่งอาจมีความเสี่ยงด้านกฎหมายและนโยบายที่แตกต่างจากสหรัฐครับ มีข่าวอัปเดตที่น่าสนใจเกี่ยวกับ QQQ ครับ ล่าสุด Invesco ได้ยื่นข้อเสนอขอปรับปรุงการจัดประเภทของกองทุน QQQ จากเดิมที่เป็นหน่วยลงทุนให้กลายเป็นกองทุนเปิดครับ หากข้อเสนอนี้ได้รับการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นในปลายปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่าค่าธรรมเนียมการจัดการอาจลดลงเหลือเพียง ศูนย์จุด หนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนให้กับนักลงทุนได้อีก สอง basis points เลยครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปครับ QQQ เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เชื่อมั่นในการเติบโตของภาคเทคโนโลยีในสหรัฐครับ กองทุนนี้สามารถใช้เป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุน เพื่อเพิ่มโอกาสในการเติบโตได้ แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงจากการกระจุกตัวในภาคเทคโนโลยี และความผันผวนที่สูงกว่าปกติครับ สุดท้ายนี้ผมมีคำแนะนำเล็กๆ น้อยๆครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนใน QQQ หรือกองทุนอื่นๆ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินเสมอ เพื่อให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์การลงทุนของแต่ละคน อย่าลืมว่าผลตอบแทนในอดีต ไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันผลลัพธ์ในอนาคต และต้องทำความเข้าใจความเสี่ยงต่างๆ ให้ครบถ้วนด้วยนะครับ และหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกคนเข้าใจ QQQ มากขึ้นนะครับ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ